เหลือขอปานะ New Generation h e r o ตราบใดที่ความแค้นเหล่านี้ยังไม่หมดไปหากว่จะคืนชีพขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆฮาร่หยุดแค่นั้นแหละ Dark Killer ทุกคนส่งพลนารไปรวมกันที่ s, <Smile>. <S Saint t o r y l a น d New Generation <ar> ได้ตาไป เท่านี้เจ้านั่นก็คืนชีพอีกไม่ได้แล้วล่ะ นั่นสินะจริงๆเลยทำให้คนเขาเป็นห่วงขอโทษนะคะแต่ว่าอาสหิก็ททำได้ดีมากนะเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <c oughs> ฉันว่ายังเร็วไปที่จะวางใจเรื่องครั้งนี้มีคนอยู่เบื้องหลังเจ้านั่นตั้งใจเล่นงานกรีโจ เพื่อมาให้พวกนายเปลี่ยนร่างเป็นกรุปได้เอ๊ะเอ๊ะเอะอฮะแต่ว่าคนที่รู้ถึงการมีตัวตนของกรุ๊ปใช่ฮะทั้งหมดเป็นแผนที่ฉันวางเอาไว้เองโทเรเกียยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอฮะโทเรเกียเหรอมันเป็นใครก็นนะก่อนหน้านี้เขาเคยสู้กับพวกเราเป็นอุลตร้าแมนแห่งความมืดครับ และพวกนายทุกคนก็ยังคงมองอะไรอะไรเพียงแค่ด้านเดียวอยู่เหมือนเดิมนะทั้งที่โลกนี้มันไม่มีทั้งความดีและความชั่วแท้ๆมีทางเดียวต้องลบทิ้งสินะทั้งทาโรกแล้วก็ดินแดนแห่งแสงด้วยว่าไงนะ เ,เดี๋ยวสิฮะยี่หน like so ีไปซะแล้วเหรอรีบตามไปเถอะเอฮ้ยไม่ได้นะอาสาิิไปไม่ได้กลับไปที่โลกเธอทำไมล่ะคะท่าหนูอยู่ด้วยจะเป็นตัวถ่วงพวกพี่เหรอเปล่าเลยไม่ใช่อย่างนั้นเอ๊เราอยากให้เธอช่วยปกป้องโลกกับเมืองอายกะแทนพวกพี่น่ะทำได้ใช่ไหม ราอัสีคืออัลตราวูแมนกรีโจใช่หรือเปล่าล่ะค่ะแฮปปี <c oughs> ้จะพาเธอไปส่งที่มิติเวลาของผู้นายให้เองนะระวังตัวด้วยละ่ะอ่าพวกพี่ชายฉันจะไม่เป็นไรแน่หรือคะ ไม่ต้องห่วงหรอเจ้าพวกนั้นนแข็งแกร่งนะอีกอย่างการเชื่อในตัวพวก้องก็เป็นคุณสมบัติสำคัญของอุลตร้าแมนใช่ไหมคะก็ <c oughs> อย่างที่เธอพูดนั่นแหละฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องโลกที่งดงามนี้และปกป้องทุกๆคน เออฉันจะรอดูนะ,อะเอาละงั้นไปกันเลยไหมครับยังไงก็ต้องหาตัวโทรเกียให้เจอเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาของพวกเราะนันบอกว่าจะรบดินแดนแห่งแสงให้หายไปและะย่้ทนอยู่เฉยๆได้ยังไงอ่ะพวกเราต้องปกป้อง ดินแดนหแห่งแสงบ้านเกิดของอุลตร้าแมนใช่มาปกป้องความสงบสุขด้วยมือของพวกเรากันเถอะ่าาา 「そうさにんじんのりはた」